เชิญครับสุพลเหตุสถานสุพลเป็นไร
ปวดเข่าครับ
ไปทำอะไรมา
ไม่ครับมันเจ็บเองครับ
ไปหกล้มไปเดินแล้วปิ้นตกคันแทนา
ไม่ครับ ไม่ครับ
เดินกรีดยาง
เดิน รดน้ำสับปะรดครับ
โดนแล้วน้ำสับปะรดเสาวรส
สับปะรดครับ
กิโลละเท่าไหร่
ตอนนี้20มั้ง
สุดยอดเลยกิโล
บทสนทนาระหว่างคนไข้กับหมอในโรงพยาบาลชุมชนแห่งนี้ อาจเป็นบทสนทนาที่ดูต่างไปจากห้องตรวจโรคของโรงพยาบาลอื่น
เก๋ส่งกายภาพเก๋อยู่ดีมีแฮงจ้ะ
แต่ก็ไม่เหมือนที่นี่เป็นกันเองหมดก็เรื่องทุกข์สุขนะครับแล้วก็เวลาทำงานก็ให้เบาๆหน่อยอย่างเงี้ยแกก็เป็นห่วงเรื่องรักษาโรคนี่ครับ ถ้าเป็นหนักแกก็ให้เบาๆลง
นายแพทย์ภักดีสืบนุการผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชด่านซ้ายจังหวัดเลยทำเช่นนี้กับคนไข้ทุกคนมาเป็นเวลากว่า 34 ปีแล้วในฐานะผู้อำนวยการโรงพยาบาลชุมชน
แต่เราสุขใจไงฮะ จริงๆผมก็แอบ คอร์รัปชันนโยบายนะฮะแอบรักษาคนฟรีโดยที่ไม่ได้บอกใครผมว่าจุดตรงนี้สำคัญนะผมว่า ความอิสระมันเกิดขึ้น โดยที่เราไม่ทราบมาก่อน หลายๆคนคิดว่าพอทำงานในระบบราชการเนี่ยมันจะเป็นมีข้อจำกัดเยอะผมก็มองว่ามันมีอิสระนะ ความอิสระนี่แหละครับจะทำให้เราสามารถมีความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็มีจินตนาการในการทำเพื่อคนยากไร้ได้ง่ายมากเลย
นายแพทย์ภักดีถือเป็นหนึ่งในผู้อำนวยการโรงพยาบาลชุมชนที่อยู่ในตำแหน่งนานที่สุดคนหนึ่งของประเทศ เขาบอกว่าบทบาทหน้าที่ของผู้อำนวยการโรงพยาบาลชุมชนไม่ได้จำกัดอยู่ในเขตของโรงพยาบาลเท่านั้น
แต่อย่าให้มันติดนานเพราะเราอายุไม่มากนะ เดี๋ยวจะให้ยาแก้ปวดไปเฉยๆนะแล้วเรา
เพื่อให้เห็นภาพที่ชัดเจนมากขึ้นว่าผู้อำนวยการโรงพยาบาลชุมชนทำอะไรที่มากไปกว่าการรักษา ที่นี่คือวิสาหกิจชุมชนชมรมคนพิการตำบลนาดีซึ่งเกิดขึ้นเมื่อ10 ปีก่อน ผลิตยาสมุนไพรส่งโรงพยาบาลและสมาชิกในชุมชนต่างเป็นคนไข้ของโรงพยาบาลด้วย นายแพทย์ภักดีเชื่อว่าการส่งเสริมกลุ่มคนด้อยโอกาสเหล่านี้ก็คือการส่งเสริมสุขภาพอย่างเท่าเทียมเพราะเมื่อปากท้องดีย่อมนำมาสู่สุขภาพดีและนี่ก็คือส่วนหนึ่งของบทบาทผู้อำนวยการโรงพยาบาลชุมชน
จริงๆเนี่ยมีคนก็ถามเหมือนกัน ว่า เป็นหมอชุมชนเป็นหมอชนบทจะต้องไปยุ่งอะไรตั้งมากมายขนาดนี้ไหม ผมลองถอดคำว่าหมอออกเนาะ ผมเป็นมนุษย์คนหนึ่งเท่านั้นเองนะ มนุษย์ก็มีหน้าที่ช่วยเหลือเพื่อมนุษย์ถ้าคิดแค่นี้เสร็จปุ๊บไม่ว่าจะเป็นหมอเป็นนายอำเภอเป็นพยาบาลเป็นผู้ว่าถ้าคิดอย่างนี้เสร็จมันก็อยากจะช่วยเหลือคนอื่นอยู่แล้ว ถูกไหมฮะมันเป็นหน้าที่ของมนุษย์ที่ต้องช่วยเหลือดูกันช่วยดูแลกัน
แต่ปัจจุบันวัฒนธรรมองค์กรของกระทรวงสาธารณสุขโดยเฉพาะบทบาทของผู้อำนวยการโรงพยาบาลชุมชนกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปหรือไม่ หากจะมีการโยกย้ายตำแหน่งงานนี้ในทุกๆ 4 ปี
เราต้องรู้จักคนเหล่านั้นมาอย่างยาวนานเลยคือถ้าเกิดเราดูแค่เฉพาะป่วยอย่างเดียวมันก็ มาตามนัดนะ แต่ไอ้ความผูกพันที่อยู่กันอย่างยาวนานนะมันจะเห็นเลยว่ามันควรได้อะไรนะฮะได้อะไรคือเราก็ไม่ทราบว่าเป็นบทบาทไหมคือแต่เราเจอเขาเป็นคนไข้ แต่พอเราเห็นเขาบ่อยๆแล้วเราเห็นเขามานานเรารู้จักแม่เขารู้จัก พ่อเขานึกออกใช่ไหมฮะไอ้ความผูกพันเนี่ย มันก็อยากจะช่วยเขา คราวนี้เราก็ต้องหาช่องทาง ว่าจะช่วยยังไงพอมันมีช่องทางมันก็ทำได้
นายแพทย์ภักดีเป็นแพทย์โรงพยาบาลชุมชนคนหนึ่งที่ต้องการจะเห็นระบบสาธารณสุขดีขึ้น แต่ก็ยอมรับว่าสถานการณ์ปัจจุบันวงการแพทย์ในโรงพยาบาลชุมชนต้องเผชิญกับความท้าทายหลายเรื่องทั้งในเรื่องธรรมาภิบาลขององค์กรและจำนวนแพทย์จบใหม่ที่อาจจะสนใจบทบาทแพทย์โรงพยาบาลชุมชนน้อยลง วชิรวิทย์ และบำรุงชัย ไทย PBS รายงาน